สวัสดีครับพบกับผมบ่าวเคนสาวติ๊กอีสานพ่อกระเทินครับ
สวัสดีจ้า
นอนดาเป็นตากล้องพี่น้องเสียงเจ้าแจ้วโย วันนี้ก็ เป็น วันวาเลนไทน์เนาะครับเนาะน้องๆอันดาเนาะแล้วก็เซอร์เซอร์ไพรส์สาวติ๊กพี่น้องเซอร์ไพรส์ทุกปีแต่ปีนี้ก็บ่มีอย่างมากมีนี่
ค่ะ เหมือนนมลาเลย
อืม <laughs> พ่อไป เตรียมของมาเซอร์ไพรส์ให้แม่ อืมตอนนี้แม่หรือว่าสาวติ๊กนั่งอยู่ข้างนอกพี่น้อง สิ่งที่บ่าวเคนเตรียมเซอร์ไพรส์มีอะไรมั่ง นี่น้องดายิ้ม <laughs> เดี๋ยวไปแอบดูสาวติ๊กก่อนครับ ว่าสาวติ๊กทำอะไรอยู่ สาวติ๊กกำลัง ทำงานอยู่ที่กระหน่ำพี่น้อง เดี๋ยวจะให้น้องอันดาไปก่อน เดี๋ยวบ่าวเคนตามไปทีหลัง เพิ่นเห็นแล้วเพิ่นเห็นแล้วบ่เห็นเฮาอันดาย่องไปเลยลูก
ทำอะไรคะคุณแม่คะ
แพ็คมะขาม
ทำอะไรจ๊ะ ทำอะไร มืดแล้วไม่เข้าบ้าน
แพ็คมะขาม
แพ็คมะขาม เดี๋ยว
ไอ้หยังมีหยัง
มีเซอร์ไพรส์เนาะ
รับรับล่อๆสองพ่อลูกนี่
มีเซอร์ไพร ส์มีเซอร์ไพรส์
มีการถ่ายโครงถ่ายคลิป
<laughs> นี่วันแห่งความรัก จะขาดไม่ได้ นี่นะ
โอ้ย
ดอกกุหลาบ
อืม
ติ๊กนี่ ปีนี้ได้ดอกกุหลาบช่องาม
เสียดายเงิน
อะไร มีอีกมีเซอร์ไพรส์อีกปีนี้ น้องดาขึ้นมาข้างบนเร็ว
พี่น้อง เอ้ย
ปีนี้ปี
สวัสดีจ้าพี่น้อง
ปีนี้บ่าวเคนมีเซอร์ไพรส์
เสื้อผ้าหยัง
นะ
เสื้อผ้าหยัง
เซอร์ไพรส์ใหญ่ปีนี้ พี่
ป๊าด
<laughs> ที่เก็บหอมรอมริบไว้
น่ะ
สิล้มนิ้วแม่บ่เนาะ
อันได้เห็นเลย
หลุมเล่
เห็นแล้ว
โอ้ย ป๊า
มา
ด
ด
น่ะ
ี
ป๊าดซื้อทองให้เมีย
อาจจะ
<laughs> โอ้ย
นะอาจจะไม่ได้มีงานแต่ง
อืม น่ะ
ใหญ่ๆคือเขาเนาะแต่ตอนนี้ มั่นไว้ก่อนก็ได้หลายปีเลยหลมอยู่บ่จ้าแหลลองเบิ่งข้างไหน
หล่มเนี่ย มันใช่เลย
ไม่ใช่ มักลงให้ค่อยดิ พอดีบ่ ฮ่าน พอดีน้องอันดา
เออ
อืม
เพิ่งว่าเมื่อเอาแหวนพระมาสวมมือสาวติ๊กไหมแนะ มาวัดนิ้วไหมแนะ
เอามาวัดนิ้ว พอดีพอดี
อืม
พ่อไปซื้อยามใด
พอดีจ้าอ้าวพ่อก็มาบอกแล้วเนาะมันก็จะเรียกว่าเซอร์ไพรส์
สวยมากเลย วงแรกเลยนี่
<laughs> วงแรกในชีวิตครับ
วงแรกในชีวิต
ที่สาวติ๊กได้ใส่แหวน เป็นครั้งแรกแล้วก็วงแรกด้วย
วงเลข โอ้ย ซื้อแหวนให้รูปหัวใจเลยพุ่นน่ะ
<laughs> กิโลละ <laughs> กิโลกิโลซีแย่งซีนเฮา
อืม
<laughs> อืม
ว่ามือหาแหวนพระมาวัดมือวัดแล้ววัดอีกสิเอ็ดหยังบ่ใส่ได้แหวนพระว่ะที่แท้เรามาลองนิ้ว
ตั้งใจไว้ก็อยากมีงานแต่งคือเพื่อนเนาะแต่ตอนนี้ก็ยังยังบ่พร้อมหลายๆอย่างพี่น้อง
อ๋อ ยังบ่พร้อมอีหลีจ้ะ
ยังบ่พร้อมสาวติ๊กก็ยังบอกบ่เคียงก็ยังบ่พร้อมเพราะว่าทั้ง
แม่ลดน้ำหนักอยู่
<laughs> เอาได้
อ๋อแม่น
ทั้งเรื่องเรื่องโควิดเนาะ
โควิด
เราก็จัดงานยากพี่น้องหลายๆอย่างครับแล้วก็
แม่นจ้ะ ว่าง่ายๆก็คือเชิญแขกคนมาร่วมงานบ่ได้ญาติพี่น้องที่ว่าอยู่ไกลๆบ่ได้อีก
ใช่ครับ ครับ แล้วก็เราอยู่ใต้เนาะมีแต่พี่น้องเพราะว่าพ่อแม่ก็
จ้ะ อยู่บ้าน
ของสาวติ๊กก็อยู่นครพนมของบ่าวเคนก็อยู่อ่างทอง
แม่น
ถ้าวันหนึ่งเราที่ผูกข้อไม้ข้อมือกันเป็นเรื่องเป็นราวก็อยากให้พ่อแม่เราได้มาผูกเราสองคนเนาะ
แม่นจ้ะ
ครับก็รอหน่อยเนาะ
รอรอ
รอมาจักปีแล้ว
สิบเจ็ดแล้วมั้ง
<laughs> รอมาสิบเจ็ดปีได้แหวนวงแรกพี่น้อง
โอ้ยน้องเล็ก
นี่แหวนวงแรก
จักบาทนี่
ถูกใจแน่นี่
ใจใจจริงหรือปลอมนี่
จริงแน่นี่ไง
อืมน่ะเพิ่นแอบไปซื้อทองมาเซอร์ไพรส์เมียวันวาเลนไทน์
จริง
ขอบคุณจ้ะมาจุ๊บจุ๊บทีจุ๊บหน้าผากที
<laughs>
อืมหนึ่งทีหนึ่งที
ปี ปีปีนี้ได้ทั้งดอกไม้
ได้ทั้งแหวน
ได้ทั้งแหวน
เขินเลย
<laughs>
โอ้ยเช็ดเหงื่อก่อนปาดเหงื่อก่อน
ไป
ขอบคุณค่ะ
ไปซื้อทอง เจ เอฟ ซี พร้อมแท้แน่นอน
บ่ให้ดอกไม้พร้อมนี่ก็เป็น
เอฟ ซีเป็น ดอกไม้พร้อม
ได้คู่ปีพี่น้องดอกไม้ค่ะแต่ว่าเขาบ่ได้ช่อใหญ่แบบนี้
ได้คู่ปีดอกไม้ ดอกไม้ อืมปีนี้เซอร์ไพรส์เนาะ
ส่วนมากจะเป็นดอกสด ดอกกุหลาบสด
ปีนี้ตั้งใจว่าสิมีงานแต่ก็ยังบ่มีก็เนาะ
เนาะ เปลี่ยนเป็น
<laughs>
ดอกไม้ก็แหวนแทนจดทะเบียนเอาเนาะ
จดทะเบียนเอาเนาะ
จดทะเบียนยังไม่ได้จดทะเบียนสมรสพี่น้อง
ยังบ่ได้จดทะเบียน
มีมรดกหลายบ่
บ่มี
บ่มีมีแต่
<laughs> หมดแหละ
เอ้า
ความรัก
ให้ไปหมดล่ะ
ให้ว่าอะไร
ให้ไปหมดแหละ <laughs> นี่ดิพยานรักก็นั่งอยู่หั่นเด้
<laughs> ตัวบักใหญ่เลย
<laughs> ตัวบักไง
กลมบักเลยพญารักอะไรเพิ่นนะ
<laughs>
เป็นตากล้องให้มือนี่ว่าอายุพากันเล่นอย่างเรารับล่อๆอยู่
กำลังเตรียมเนาะเนาะดาเนาะ
อืม
มันเอา
เตรียมเตรียม
มานั่งแพ็คนี่
ดอกไม้จากรถแล้วก็
กันอยู่
มานั่งแพ็คตรงนี้เพิ่นว่า
<laughs> กำลังเตรียมวางแผน
อืม ตอนติ๊กหาสิแพ็คนี้อยู่แล้วเพราะว่าตากหลายแดดและมะขามเปียกนี่
ได้กินแล้วพร้อมส้มปิด
สมพิษชิม
<laughs> รับประกันได้อันดาว่า
รับประกันแน่นอน
มะขามเปียก
สวยบ่อันดาลูก
แซ่บแน่นอน
พี่น้องสวยบ่
สวย
เห็นแน่นดา
รูปหัวใจเลย
อืม
เห็นไหม
เห็น
อ้างก็
เลือกตั้งนาน
นิวเอ็ดปรุอยู่
<laughs>
เออ
นิ้วอันนี้ไปเก็บหอยเลย
อืม
มันฉีกเล็บแม่ก็เลยตัด
เลือกตั้งนาน ไม่รู้จะถึกใจเด้ใช่ไหม
คือใจลูกหัวใจเลย คือลูก
อืม
คือลูกมักลายนี้
โยสิบเจ็ดปีแล้ว
วงแรกนี่หนึ่งพี่น้อง
วงแรกวงแรก
เคยซื้ออยู่ทองหันแต่ซื้อเป็นสร้อย
แต่ไม่เคยแต่ไม่เคยซื้อแหวน
เนาะ
แล้วสติ๊กก็ไม่เคยใส่แหวนด้วย
แม่น
ตั้งแต่อยู่ด้วยกันมา
เพราะว่า
มีแต่ใส่แว่นวะ
<chuckles>
เพราะว่า
แหวนพระแม่ก็ไม่เคยใส่ลูก
มันบ่สะดวกกับการทำงาน
ใช่ครับ
เลยบ่ใส่ถ้า
เลยไม่ได้ใส่อีกเลย
ถ้าสร้อยทองค่ะเคยซื้อ
นี่ก็จะเป็น
แค่แป๊บๆสตาร์ทวาง
อยู่แต่ว่า มันหล่นหายเนาะ
<chuckles>
ดีแต่เก็บได้จ้ะ
ครับ
นั่นเด็
นี่ก็เป็นวงแรก
วงแรก เจ้าหน่อยก็ถอดเลย
วงแรกในชีวิตของสติ๊ก
ใส่ให้เดี๋ยวคืนนี้
ถอด
เดี๋ยวมื้ออื่นก็
<chuckles> ถอดเก็บไว้
บ่เดี๋ยวไปเก็บเห็ดเดี๋ยวมันหาย
ใช่ เก็บไว้ก็ได้
ก็สิเป็นยาก
อืม ก็นี่แหละเป็น เขาเอิ้นหยัง
เป็นหยัง
ของมัน เก็บไว้แล้วเนาะ <laughs>
ของมันใช้คำว่าของมันเลยวะ
ของมัน
อืมวงน้อยโพดแต่ของมัน
<laughs>
<laughs> เอาแบบจักสิซ่าหาบาทหรือว่าอะไรวะนี่
โอ้ยส่ำนี้ก็พอแล้ว
อันนี้หยังนี่ ครึ่งสลึง
ครับ ส่ำนี้ครึ่งสลึง
อืม
อันนี้ก็ เนาะ ให้ด้วย
เอาเงินมาไปใส่
โย
กระเป๋าแม่
เก็บหอมรอมริบแล้วตัว
<laughs>
รักเงินแม่บ่อันดาพ่อรักเงินแม่บ่
ให้เราบ่รู้เราบ่เห็น
บ่
<laughs> อืม
อืมจักบาทนี่
เก็บหอมรอมริบเอาล่ะเนาะ
บ่ต้องถามถึงมูลค่านะ
ห้าสิบตังค์
อืม
มันอยู่ที่ใจเนาะ มูลค่าบ่สำคัญพี่น้อง
<laughs> ห้าสิบตังค์หรือสลึง
สลึงบ่ สลึง
อืม
สลึง
บ่จักน้ำหนักทองอีกไปซื้อ
บ่รู้ เพิ่นเขียนมาให้ยังบ่ได้อ่าน <laughs> จำบ่ได้
อืมก็อย่าดอก
<chuckles>
แต่ก็สวยน้อยใหญ่บ่สำคัญเนาะพี่น้องเนาะ
บ่ได้ บ่ได้คิดเรื่องนี้เลย คิดว่า
สำคัญทางใจอยู่นิ้วอ้วนก็ดุดอยู่น้องอันดาทวงเล็บมือแม่ นี่แหละ มือคนมี อาจจะกินมันจะอ้วนๆแบบนี้แหละเนาะสมบูรณ์
อืม <chuckles> คนเฮ็ดเวียก คนอ้วนน่ะบุ <laughs>
เออ
มือคนขี้ทกพุ่นเนาะฮัน
ปีนี้ก็เนาะ
นิ้วกระดุดกระดิดแบบนี้
อือฮึ ปีนี้ก็ผ่านไปปีหนึ่งแล้ววาเลนไทน์พี่น้อง
จ้า
บ่ได้ถ้าแต่รัก แค่สติ๊กก็รักทุกๆคนทั้งพ่อทั้งแม่เนาะ และ
จ้า
ทุกๆคนที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้บ่าวเคน วันนี้บ่าวเคนก็ขอมอบความรักให้ เอฟ ซี ทุกคนและกำลังใจเนาะที่มีให้บ่าวเคนและครอบครัวมาเสมอครับ
จ้า จ้าเสมอมา
ใช่
<laughs> มาลบหน้าลบหลัง ตื่นเต้นเขินได้หั่นน่ะ
<laughs> ตื่นเต้น ตื่นเต้น ยามไหนก็ตื่นเต้นยามหั้นเป็นทุกปีอื
อื ม
ม ครับเนาะ แบบนี้แหละครับเขาจึงว่าอยู่กันยืด
บะ
<chuckles> อยู่กันยืด
พี่น้องเฮงถามอยู่เคยทะเลาะกันอยู่บ่
อือ
เว้ากันม่วนม่วน
<chuckles> ลิ้นกับฟันเนาะบางวันก็
ลิ้นกับฟันมี
มี
มีจ้ะ
กระทบกระทั่ง
แม่น
ฟันกัดลิ้นเจ้าของแบบนี้ <laughs> ครับ
<laughs> มีแต่ทั้งหมดทั้งมวลเราก็ต้องคิดว่า ยามเรามักกันใหม่ๆเนาะ
ครับ แล้วก็ยาม
มันหวานชื่นส่ำใด
อืม ยามเราทุกข์มาด้วยกัน
มี แม่น
แบบใด สุขด้วยกันแบบใดเนาะ
พี่ แม่นจ้ะ พี่น้องก็คือกันเด้อมื้อนี้ค่ะ ถ้าแม่นไผเครียดไผงอนกันอยู่ก็
อือฮึ
ก็คิดได้งอนได้แต่ว่าหากหลักๆก็คือความรักเราก็คือ
คิดถึง คิด ใช่เนาะคิดถึงวันเก่าๆ คิดถึงครอบครัวเนาะ
แม่น แม่นครอบครัว
ถึงครอบครัวเป็นหลัก
ผิดนิดผิดหน่อยก็อภัยได้ก็อภัยจ้ะ
ครับผม
ครอบครัวเราจังอยู่ยืดเนาะถามว่าบ่เคนเคยผิดกับสาวติ๊กบ่เคยมีเรื่องบ่ดีบ่มันมีพี่น้องผัวเมียมันมีอยู่แล้วแหละจ้ะแต่ทั้งหมดทั้งมวลเราก็เอาความรักเราเป็นที่ตั้งเนาะข้อดีมีข้อเสียมีทุกคู่จ้ะ
อืม มีมี แม่น บ่ บ่มีไผดีไปตลอดพี่น้อง เพราะว่า
แม่น
กิ้งกือยังตกสางเนาะ
เกินคนละเรื่องกัน
เพิ่นแหล้วบ่เกี่ยวกันบ่
<laughs> คนละเรื่องกันแล้ว
บ่
อืมเฮาพี่น้องว่าทั้งหมดทั้งมวลก็คือมื้อนี้เป็นวันแห่งความรักเนาะ
เนาะ
เสียตัวปะเนี่ย
นะ บ่ได้
<laughs> เสียหอมปะเนี่ย
เสียหอมหนึ่งทีเนาะ
เสียหอมหนึ่งทีอือฮึความรักก็บ่ได้ว่าจะให้
อืม ครับ
คู่บ่าวเอ้ยคู่คู่รักเนาะให้พ่อให้แม่ให้ลูกให้เต้าปู่ย่าตายายได้เบิด
ใช่ เออ
ความรักจ้ะ
ครับผม เนาะ เราก็บ่ได้มี
โอ้ยอย่าเว้าหลายบ่กิน
เซอร์ไพรส์ยิ่งใหญ่
แฮ่งเว้าแฮ่งร้ายเขิน
<laughs> เขิน ไม่มีเซอร์ไพรส์อะไรมากมาย มีส่ำนี้แหละ
อืมนะช่อแรกเด้นี่ช่อแรกเด้นี่ที่ได้ดอกไม้นี่
รัก รักบ่หลาย แต่รักเสมอ
อืม
<laughs>
พอพออายลูก
อายลูก ลูกนั่งยิ้มอยู่ข้างหลัง <laughs> นี่แหละ เรารักกัน เราก็ต้องแสดงออกให้ลูกเห็น ให้คนที่เรารักเห็นพี่น้อง
รักต้องแสดงออก
ครับผม อืม
รักต้องบอกว่ารัก
รักต้องบอกว่ารัก
เพราะว่าบางคู่บ่กล้าบอกรักกันเนาะ
แม่นครับ
รักนะ
<laughs>
รักนะตัวเอง
รักนะ <laughs>
อันดาเดี๋ยวบอกรักแนวใดบอกรักพ่อรักแม่แนวใด
ไม่คิดว่า
เขิน เขินน่า นะ
อืม
เอาครับ คลิปนี้ก็บ่มีหยังมาเซอร์ไพรส์มากมาย มีส่ำนี้พี่น้องแต่ให้ด้วยใจ
สวย
ให้ด้วยความรัก อืม
เป๊ะเวอร์เลย
เป๊ะเวอร์ เป๊ะเดี๋ยวว่า เป๊ะ
อืม
ขนาดพี่คนที่ขาย ที่บอกเขตไปร้านทอง ถ้าใส่ไม่ได้มาเปลี่ยนได้ มาเปลี่ยนได้ เป๊ะ ยังไงก็ต้องเป๊ะ
เป๊ะได้มือน่ะเอาแหวนมาลงสวม
ลองมาหมดแล้ว
เอาแหวนพระมาสวม
วัดมาหมดแล้วพี่น้อง เพิ่นฮ้ายเด้อมื้อห่า มาใส่หยังอยู่นี่ <laughs> เพิ่นบ่รู้บ่ได้บอกเพิ่น
คนสิเอ็ดเวียก มากุมใส่แหวนพระ
เอาไว้เซอร์ไพรส์เนาะ อืม
<laughs> ก็ซ้ำมันก็บ่เซอร์ไพรส์แม่นแหละ
แม่มันก็สิบ่เซอร์ไพรส์อืม
อืมสาวติ๊กเห็นเห็นเห็นถือมาเห็นแล้วดอกกุหลาบแต่ว่าหักทองในสาวติ๊กบ่บ่คาดคิดว่าสิได้เพราะว่าบ่ได้บ่เคยซื้อให้กันเนาะเป็นทองทุงทองทองส่วนมากก็ก็ถ้ามีเงินมีหยังก็ส่วนมากก็เก็บไว้ธนาคารสิบ่ค่อยซื้อของแบบนี้จ้ะ
อือฮึ เคยซื้อ ครับผม เอาไว้เป็นทุนการศึกษาน้องอันดา
จ้ะ
อย่างมากก็มีดอกไม้ข้างทาง
<laughs>
<laughs> ที่ส่วนมากที่เห็นบ่าวเคนเก็บให้สาวติ๊กก็จะเป็นประมาณนั้น แต่นั้นนี่เนาะก็เป็นวันแห่งความรักวาเลนไทน์เนาะครับเนาะบ่าวเคน
จ้า
ก็ขอบ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆคนที่เข้ามาให้กำลังใจทุกๆคนเลยครับ
มอบความรักให้ครอบครัวบ่าวเคนสาวติ๊กเนาะจ้า
มอบ ใช่ครับที่ ทักมาในทั้ง message ทั้งคอมเมนต์เนาะ
จ้า
มอบความรักให้บ่าวเคนและครอบครัวครับสุขสันต์วาเลนไทน์ครับผมเอาครับคลิปนี้ก็ขอฝากเพียงเท่านี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับแล้วพบกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ
สุขสันต์วันวาเลนไทน์อวยพรให้เนาะ สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า